และนี่ก็คือวิธีการจัดเก็บซีลยางกระดูกงูแบบง่ายๆค่ะ กล้วยพีชัยกรุ๊ป Marketing Engineer ค่ะ การจัดเก็บซีลยางกระดูกงูระหว่างเราใช้งานหรือจัดเก็บซีลยางกระดูกงูไว้เพื่อเป็นสต็อก หากเราจัดเก็บอย่างถูกวิธีก็จะช่วยให้ยางกระดูกงูสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ และช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือวิธีการจัดเก็บซีลยางกระดูกงูอย่างถูกวิธีค่ะ ข้อแรก ห้ามนำสิ่งของมาวางทับบนซีลยางกระดูกงู เนื่องจากซีลยางกระดูกงูเสริมด้วยโครงเหล็กที่มีความบางเพียง 0.5 มิลลิเมตรค่ะ หากมีสิ่งของหรือวัตถุที่มีน้ำหนักวางทับบนซีลยางกระดูกงู ส่งผลให้ซีลยางกระดูกงูเกิดการเสียรูปได้ค่ะ และเรื่องที่ 2 อุณหภูมิการจัดเก็บ อุณหภูมิการจัดเก็บควรอยู่ระหว่าง 10 องศาเซลเซียสถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ ไม่ควรจัดเก็บที่อุณหภูมิเย็นเกินไป หรือสูงเกินไป เพราะจะมีผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ซีลยางกระดูกงูค่ะ และข้อที่ 3 พื้นที่การจัดเก็บค่ะ พื้นที่การจัดเก็บควรจะเป็นพื้นที่ที่แห้ง สะอาด ไม่มีความชื้น เพราะความชื้นส่งผลให้เหล็กในซีลยางกระดูกงูอาจจะเกิดสนิมได้ค่ะ และที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงน้ำมัน สารเคมีโอโซน UV และแสงแดดค่ะ และการเก็บที่ดีที่สุดก็คือการเก็บในกล่องบรรจุภัณฑ์เดิมค่ะ อย่างเช่นของแบรนด์ Alpha Seal เราจะเก็บในถุงสีเขียวแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันแสงแดด UV และความชื้น และจะมีการบรรจุกล่องให้อีกครั้งค่ะ เพื่อป้องกันซีลยางกระดูกงูเกิดการเสียหาย เพียงเท่านี้ก็จะช่วยรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ซีลยางกระดูกงูค่ะ และช่วยยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ซีลยางกระดูกงูได้นานมากขึ้น หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางกระดูกงู สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง LINE OFFICIAL ACCOUNT @PTIGLOBAL หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0863077319 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วยพีชัยกรุ๊ป Marketing Engineer